ตอนที่ เก้าสิบห้า ความสูญเสียและสิ่งที่ได้รับ นักพรตมนุษย์เห็นฝีมืออันเหนือธรรมชาติของชายกลางอากาศคนนั้นประจักษ์แก่สายตา บัดนี้ต่างก็ตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกแล้ว เขาเป็นอันหลินที่เรารู้จักจริงๆเหรอ เจ้าแห่งพิษน่ากลัวสมชื่อ เสร็จกันบนกระบี่ของฉันมีเลือดของเขาติดอยู่ เขาจะมาหาเรื่องฉันหรือเปล่า นักพรตบนพื้นคุยกันดังเซ็งแซ่ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาต่างก็นับถือบุคคลกลางอากาศนั้นดุจเทพเจ้า เมื่อเทียบกันแล้ว นายหญิงอั้นเย่ผู้สร้างฝันร้ายให้กับพวกเขา บัดนี้อ่อนแออย่างยิ่ง ใบหน้าของนางค่อยๆแก่ชราลง เส้นผมดำขลับกลายเป็นขาวโพลน พละกำลังก็อ่อนลงราวกับไม่มีอยู่จริง นางที่จนจะสูญเสียพละกำลัง วิญญาณ พลังยุทธ์และชีวิต ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกแล้ว มีเพียงความสิ้นหวังต่อความตายเท่านั้น หากเป็นข้าเมื่อก่อน คงมองว่าเจ้ากระจอกงอกง่อย บัดนี้ข้าคงกระจอกงอกง่อยในสายตาเจ้าแทนแล้วกระมัง อาเย่พูดด้วยสุ้มเสียงอันแหบพร่า นางในตอนนี้หมดเรี่ยวแรงจะขัดขืนแล้ว นางเคยเป็นราชินีผู้สูงส่งแห่งเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬ ยามนี้กลับถูกคนต่ำต้อยเหยียบย่ำ อันหลินมองหญิงใกล้ตายคนนี้พลางส่ายหน้า พูดเสียงเรียบว่า ข้าไม่ได้ตัดสินคนคนหนึ่งด้วยพละกำลัง ในสายตาข้า เจ้าเป็นเพียงคนบาปที่ทำร้ายอาจารย์ของข้าเท่านั้น เหมือนกับที่อาจารย์เย่อิงไม่ปฏิบัติกับข้าแตกต่างออกไป เพียงเพราะระดับพลังยุทธ์ในสายตานางข้าเป็นลูกศิษย์ของนาง ดวงตาคู่นั้นของนางค่อยๆหม่นลง แววตาฉายความโดดเดี่ยวที่สังเกตได้ยากเสี้ยวหนึ่ง อันหลินไม่พูดพร่ำทำเพลงอีก เงื้อกระบี่พิชิตมารขึ้นแล้วตวัดฟันลงไป ร่างของราชินีอั้นเย่แหลกสลายเป็นผุยผงภายใต้กระบี่เล่มนี้ จางหายไปในอากาศ ราสีดำบนหน้าผากของอันหลินก็เริ่มเลือนราง เขาคว้าแหวนมิติของอั้นเย่ไว้หมับ จากนั้นก็มาถึงหน้าอุโมงค์ดำสนิทภายในก้าวเดียว นี่ควรจะเป็นอุโมงค์ของเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬ เสียดายหากมีเวลามากพอ คงจะลองเข้าไปได้ อันหลินจ้องอุโมงค์แล้วปล่อยหมัดออกไป ครูน อุโมงค์ถูกหมัดของเขาสะเทือนจนปริแตกสุดท้ายก็เริ่มพังทลาย จบแล้ว อันหลินพึมพำ ตราสีดำบนหน้าผากของเขาก็อันตรธานหายไป เพียงชั่วพริบตาเขาก็รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียพลังทั้งหมด ร่างกายอ่อนปวกเปียก ความเหนื่อยล้ามหาศาลเข้าจู่โจม จากนั้นเขาก็หน้ามืดหมดสติล้มลงไป พวกสีเสี่ยวหลานพุ่งไปหาอันหลิน พยุงเขาลุกขึ้นอย่างร้อนรนใจ เมื่อแน่ใจว่าสัญญาณชีพจรของเขาปกติแล้ว ทุกคนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เฮ้อ ยังดีที่ครั้งนี้เขาไม่ระเบิด สีเสี่ยวหลานมองอันหลินอย่างหวาดผวา ความกังวลบนใบหน้าคล้ายลงคลายลงบ้างแล้ว ภาพระเบิดอันน่าสยดสยองหลังใช้ดัชนีวิถีสวรรค์ บัดนี้ยังจำได้ขึ้นใจ หากว่าอันหลินระเบิดจริง พวกเขาก็อับจนหนทางแล้วจริงๆ อันหลินสร้างปาฏิหาริย์อีกแล้ว ชะตาชีวิตช่างเป็นสิ่งที่วิเศษเหลือเกิน เซียนพสุธามิ่งหยวนที่รอดพ้นวิกฤตมองอันหลิน ใบหน้ามีแต่ความตะลึงและพึงพอใจ ทุกครั้งที่ไม่ว่าลูกศิษย์คนนี้จะทำอะไร ความเข้าใจที่เขามีต่อโชคชะตาจะแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น บางทีหากประสบพบเจอเรื่องเช่นนี้อีกครั้งสองสามครั้ง เขาอาจจะทะลวงเข้าสู่ระดับหวนสู่ความว่างเปล่าก็เป็นได้ สิ่งที่ไม่มีใครสังเกตคือ ชั่วขณะที่ตราสีดำบนหน้าผากของอันหลินหายไปนั้น บางอย่างที่อยู่เหนือวัตถุ ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์แห่งมรรคหลุดออกจากร่างกายของเขา ทะลุออกจากแดนมนุษย์เข้าสู่แดนบรรพกาล นอกแดนบรรพกาล อาณาเขตศูนย์กลางที่เต็มไปด้วยปีศาจร้ายทุกหย่อมหญ้า หญิงร่างคนหางงูลืมตาขึ้น ในดวงตาแฝงเร้นด้วยดาราจักร จู่ๆก้อนหินเจ็ดสีในมือของนางก็ส่องแสงสว่างไสว ขัดเกลาปีศาจร้ายในรัศมีร้อยลี้ให้บริสุทธิ์ การประชุนผืนฟ้าเริ่มแล้ว ท่าทางข้าต้องเร่งมือ หญิงสาวขี่เมฆสีรุ้งเมื่อร่างกระพริบ ก็มุ่งหน้าไปยังที่ซึ่งไกลกว่าแดนบรรพกาล สามวันต่อมาอันหลินฟื้นขึ้น เขาสัมผัสได้ว่าร่างกายของตัวเองยังคงสมบูรณ์แข็งแรงเช่นเมื่อก่อน นักพรตมนุษย์ทั้งหลายเมื่อได้ยินข่าวการฟื้นของอันหลิน ก็เฮโลกันมาเยี่ยมเยียน ของขวัญเริ่มกองเต็มห้องอันหลินขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้ค่อนข้างคล้ายคลึงกับครั้งที่แฟนคลับแห่กันส่งของขวัญมาให้ หลังฟื้นจากเหตุการณ์ระเบิดตัวเองครั้งก่อน ทว่าครั้งนี้บ้าบิ่นกว่าครั้งก่อนไม่น้อย เพราะหนนี้อันหลินไม่เพียงแต่สำแดงพลังเหนือธรรมชาติเท่านั้น อีกนัยหนึ่ง เขายังเป็นผู้มีพระคุณของเหล่านักพรตมนุษย์กลุ่มนี้ด้วย หากไม่มีอันหลิน เกรงว่าพวกเขาคงตายด้วยน้ำมืออ้านเย่แล้ว นักพรตเหล่านี้ย่อมไม่ตระหนี่กับผู้มีพระคุณ ส่งของดีมาให้เขามากมายก่ายกอง เจ้าสำนักอย่างเจ้าสำนักหลงหู อู้ต่าง ซ่างชิงและคุนหลุนก็มาเยี่ยมเช่นกัน แถมยังให้แหวนมิติแก่เขาสามวง แหวนพวกนี้ล้วนเป็นของเจ้าแห่งผีดูดเลือด ตอนนั้นอันหลินไม่ได้เก็บ พวกเขาจึงจ่ายเก็บกลับมาให้ ใช่แล้วเจ้าแห่งผีดูดเลือดเหล่านี้ตายเพราะฝ่ามือของอันหลิน บิ๊กบอสแห่งวงการบำเพ็ญเพียร เป็นเพียงกรรมการเคลื่อนย้ายช่วยเก็บวัตถุล้ำค่าให้ก็เท่านั้น หลินอี้ก็กลับมาแล้วเช่นกัน เป็นเขาที่พบร่องรอยของกองทัพผีดูดเลือด จากนั้นก็ตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอก ลักลอบติดตามศัตรูอยู่ตลอด จนกระทั่งเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดเตรียมตัวเคลื่อนไหว เขาถึงได้ติดต่อกับโลกภายนอกอีกครั้ง ทำให้เกิดสงครามครั้งนี้ ต่อมาอันเย่ก็ใช้ตะปูข้ามมิติทะลวงค่ายกล เข้ามารวมตัวกับพวกจักรพรรดิปีศาจในแดนพิศวงนานแล้ว นางทำให้กระบี่พิชิตมารทิ้งจิตวิญญาณแห่งกระบี่เดิม ให้จักรพรรดิปีศาจกลายเป็นจิตวิญญาณใหม่ของกระบี่ ด้วยเหตุนี้กระบี่พิชิตมารจึงหลุดพ้นจากการขัดเกลาจิตวิญญาณกระบี่ให้บริสุทธิ์ของค่ายกล กลับคืนสู่โลกอีกครั้ง อันที่จริงแล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้ ควรเป็นอันเย่ที่ถือกระบี่พิชิตมารกลืนกินของเลือดเหล่านักพรตให้เกลี้ยง แต่ทว่ากลับมีอันหลินปรากฏตัวขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าทำไมจู่ๆอันหลินถึงได้แข็งแกร่งปานนั้น จนกระทั่งตอนนี้ทุกคนยังฉงนสนเท่ห์ แน่นอนว่าไม่มีใครก็มีความลับของตัวเอง อันหลินไม่พูด พวกสีเสี่ยวหลานก็ไม่มีทางเป็นฝ่ายถาม ภายในห้อง เซียนพสุธาเย่อิงจ้องอันหลินด้วยความสงสาร ดันกรอบแว่นสีแดงเล็กน้อย ในตาเป็นประกายวาบ อันหลิน โปรแกรมโกงที่เจ้าใช้เหนือขั้นขึ้นทุกที เลื่อนจากกายแห่งมรรคขั้นศูนย์เป็นกายแห่งมรรคขั้นสิบภายในปีเดียว ทำลายสถิติการเลื่อนระดับของสำนักความร่วมมือแห่งเซียนแล้ว แต่นั่นเป็นแค่การโกงที่เล็กน้อยที่สุดของเจ้า เมื่ออันหลินได้ฟัง ก็กระตุกมุมปากไม่มีอะไรจะพูด เซียนพระสุธาเย่อิงหรี่ตายิ้มยิ้ม รอยยิ้มสมบูรณ์แบบดุจจันทร์เสี้ยวนางพูดต่อว่า พลังดัชนีในศึกแห่งมิตรภาพนั่น ช่างเป็นการโจมตีที่ไร้เทียมทาน โปรแกรมโกงนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียว แต่มีผลข้างเคียงอีกอย่าง เจ้าใช้โปรแกรมโกงกับเลือดของเจ้าด้วย ถึงทำให้เผ่าพันธุ์ผีหลุดเลือดตายได้ อันหลินฟังคำพูดของเซียนพระสุธาเย่อิงแม้แต่ตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองใช้โปรแกรมโกงเกินไปแล้ว ทำไมเขาถึงเลือดล้ำขนาดนี้กันนะ แต่สิ่งที่ทำให้ข้าตกใจที่สุดก็ยังเป็นศึกในบ่อน้ำโบราณแห่งนั้นอยู่ดี พลังที่เจ้าระเบิดออกมาไม่สมจริงเอาเสียเลย ถึงขั้นเอาชนะราชา ราชินีอั้นเย่แห่งเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬได้ ขณะที่พูดนางก็ชะโงกหน้าอันงดงามเข้าไปใกล้อันหลินพ่นลมหายใจแผ่วเบา กระซิบถามว่า บอกข้ามาโปรแกรมโกงครั้งนี้มีผลข้างเคียงหรือไม่ เมื่ออันหลินได้ยินหัวใจก็กระตุกวูบแต่ใบหน้ายังคงยิ้มแย้ม ต้องมีผลข้างเคียงอยู่แล้วสิ ผลข้างเคียงคืออะไร ผลข้างเคียงก็คือ อันหลินทำหน้ามีลับนมคมใน จากนั้นพูดต่อว่า สลบไปสามวัน เซียนพระสุธาเย่อิงกระพริบตาปริบๆ สุดท้ายก็กุมขมับถอนหายใจ ได้ เจ้าชนะ พักผ่อนให้ดีเถอะ ข้าออกไปก่อนละ เฮ้อ อันที่จริงก็คือพลังชีวิตลดลงหนึ่งในห้าไม่ใช่เหรอ หนึ่งร้อยปีเหลือแปดสิบปี หนึ่งหมื่นปีเหลือแปดพันปี อย่างไรเสียเมื่อระดับพลังยุทธเพิ่มขึ้น อายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นไปตามกัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เมื่อเห็นเซียนพระสุธาเย่อิงออกไปแล้ว อันหลินก็สะบัดหัว ขับไล่ความคิดอันยุ่งเหยิงในหัวทิ้งไป เริ่มคำนวณสิ่งที่ได้รับในภารกิจนี้ ตอนที่ เก้าสิบหก เต็มไปด้วยของล้ำค่า อันดับแรกก็คือของขวัญที่ได้จากนักพรตมนุษย์ทั้งหลาย บอกตามตรงหลังเหล่านักพรตเห็นพลังต่อสู้อันล้ำเลิศของอันหลินแล้ว แท้จริงแล้วไม่กล้าแม้แต่จะส่งของขวัญให้ด้วยซ้ำ เพราะเขาสูงเกินกว่าจะเอื้อมถึง ของเล็กของน้อยของพวกเขาจะอยู่ในสายตาของเจ้าแห่งพิษเหรอ สุดท้ายก็เป็นพวกสีเสี่ยวหลานที่ยื่นมือเข้ามาช่วย กล่าวว่าพลังยุทธที่แท้จริงของอันหลินคือกายแห่งมรรคขั้นสิบเท่านั้น แต่เพราะเหตุผลพิเศษบางประการทำให้สามารถระเบิดพลังเช่นนั้นได้ชั่วคราว เมื่อเหล่านักพรตได้ฟังก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ทันที จะทุ่มเทของขวัญให้อันหลินอย่างไม่คิดชีวิต ไม่นานสิ่งของนานาชนิดก็กองเต็มห้อง อันหลินนับของขวัญเหล่านี้พร้อมกับเก็บของขวัญเหล่านี้เข้าไปในแหวนมิติ อดพูดไม่ได้ว่าขั้นตอนนี้มันเหนื่อยจริงๆ เขาเกิดความรู้สึกนับเงินจนเมื่อยมือขึ้นมาแล้วจริงๆ แต่มันหยุดไม่ได้ มียาวิเศษรวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบหก เม็ด ยาวิเศษเหล่านี้มีทุกสรรพคุณ แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียร รวมถึงบำรุงเลือดลมและพลังปราณ ระดับของยาวิเศษมีตั้งแต่ สี่ ไปจนถึงระดับ เก้า มียันต์ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง แผ่น ยันต์เป็นยันต์สำเร็จรูปสำหรับผู้ใช้ ที่นักพรตได้ใส่พลังเข้าไปแล้ว สามารถปล่อยพลังที่อยู่ภายในยันต์ออกมาได้เพียงครั้งเดียว ของแบบนี้มีคุณสมบัติคว้าชัยชนะระหว่างที่รบกับศัตรูชนิดที่วิเศษสุดๆ ทว่าขั้นตอนการทำยันต์ซับซ้อนอย่างยิ่ง ซ้ำยังผลาญพลังจิตเป็นที่สุด งานทักษะเช่นนี้จำต้องมีพรสวรรค์เพียงพอจึงจะสร้างยันต์ที่ดีออกมาได้ อย่างนักพรตที่พรสวรรค์ไม่เข้าขั้นบางส่วน อาจมีพลังยุทธถึงระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ แต่สร้างได้เพียงยันต์ที่มีระดับพลังกายแห่งมรรคเท่านั้น ทว่าบุคคลที่มีพรสวรรค์สูงส่งบางส่วน อาจมีพลังกายแห่งมรรค กลับสามารถสร้างยันต์ที่มีระดับเพียงระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ อันหลินจ้องยันต์กองนี้ไม่รู้ว่าอานุภาพเป็นอย่างไร แต่อย่างน้อยยันต์เหล่านี้ก็ล้วนแต่ทำขึ้นโดยนักพรตที่มีพลังยุทธสูงกว่าระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ หากปลุกพลังภายในยันต์ออกมา อย่างไรเสียก็เหนือกว่าพลังของตัวเขาเองแน่นอน ในบรรดายันต์เหล่านี้มียันต์สิบกว่าแผ่นที่ทำขึ้นโดยยอดฝีมือระดับแปลงจิต อันหลินหยิบยันต์ที่มีรูปของมัจฉาหยินหยางสามแผ่นออกมา ด้านบนมีโพสต์อิทติดไว้ว่า นักพรตท่านหวิน ยันต์สามแผ่นนี้ทำด้วยความตั้งใจ เมื่อกระตุ้นมันแล้วสามารถต้านทานพลังโจมตีของนักพรตระดับแปลงจิตขั้นกลางได้ แม้จะมีเยอะกว่าสหายทั้งสามแผ่นหนึ่งแผ่น นั้นสื่อถึงความเคารพที่มีต่อสหายอันหลินได้โปรดรับไว้ด้วย จากนั้นเขาก็หยิบยันต์สามแผ่นที่แฝงด้วยจิตวิญญาณแห่งกระบี่อย่างรุนแรงขึ้นมา ด้านบนยังคงมีโพสต์อิทติดไว้เช่นเดิม ซือหลิงจือแห่งสำนักคุนหลุน ยันต์กระบี่สามแผ่น เมื่อกระตุ้นมันแล้วสามารถต้านทานพลังโจมตีของนักพรตระดับแปลงจิตขั้นต้นได้ แม้จะมีเยอะกว่าสหายทั้งสามหนึ่งแผ่น แต่ก็เป็นน้ำใจของเราได้โปรดรับไว้ด้วย จากนั้นก็เป็นยันต์นกกระเรียมงกุฎแดงสามแผ่น มีโพสต์อิทติดไว้เช่นเดิม ปรมาจารย์จาง ยันต์พิชิตมารสามแผ่น ภายในแฝงเร้นด้วยพลังอัศนีอันยิ่งใหญ่ ใครขวางหูขวางตาก็ฟาดมันผู้นั้น แม้จะมีเยอะกว่าสหายทั้งสามหนึ่งแผ่น แต่จำนวนสุดเท่ที่เกินมานี้ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้สหายอันหลินให้ได้ ได้โปรดรับไว้ด้วย สุดท้ายเป็นยันต์สี่แผ่นที่แผ่มวลพลังงานออกมาอย่างมหาศาล มีโพสต์อิทติดไว้เช่นเดิม นักพรตมู่โยว ยันต์ปราบศัตรูที่ทำอย่างยากลำบาก เมื่อเทียบกับสหายทั้งสามคนแล้วมีมากกว่าหนึ่งเท่า เท่ากับความรักที่เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่า ขอให้สหายอันหลินรับไปด้วย เมื่ออันหลินเห็นประโยคนี้ก็แทบจะกระอักเลือด รับยันต์ไว้แล้ว กรุณานำความรักกลับไปด้วย จนตอนนี้เขาก็ยังไม่ลืมภาพที่นักพรตมู่โยวกรีดแขน เลือดกระเด็นเต็มหน้าเขา น่ากลัวเหลือเกิน อันหลินมองโพสต์อิทของบิ๊กบอสทั้งสี่คน เขาเข้าใจบ้างแล้ว ทั้งสี่คนคงนัดกันล่วงหน้าแล้วว่าจะมอบยันต์ให้คนละสองแผ่น สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ สามคนแอบเพิ่มยันต์หนึ่งใบเป็นการแสดงน้ำใจ สุดท้ายนักพรตมู่โยวคนวิปริตฉลาดกว่าใคร เพิ่มมาหนึ่งเท่า คว้าอันดับหนึ่งไปครอง อันหลินมองยันต์ทั้งสิบสามแผ่นด้วยความรู้สึกดั่งดอกไม้ผลิบานในใจ ยันต์ที่นักพรตระดับแปลงจิตทำเองกับมือ นี่มันเครื่องมือรักษาชีวิตเชียวนะ สุดท้ายเขาก็จดจ้องไปที่แหวนมิติของเจ้าแห่งผีดูดเลือดสามวง แหวนมิติของจักรพรรดิปีศาจหายสาบสูญ ของเจ้าแห่งผีดูดเลือดกลับมีเพิ่มจากที่คาดไว้หนึ่งวง แหวนมิติเหล่านี้ถูกเซียนพสุธาเย่อิงกำราบแล้ว บัดนี้วางอยู่บนโต๊ะนิ่งๆ นี่มันคลังสมบัติของเจ้าแห่งผีดูดเลือด ข้างในจะมีของดีอะไรกันนะ อันหลินตื่นเต้นหยิบแหวนมิติวงหนึ่งขึ้นมาแล้วเริ่มสำรวจทันที อืม นี่เป็นแหวนมิติทั่วไป มีพื้นที่เพียงหนึ่งจังเท่านั้น หินวิญญาณหลายร้อยก้อน โลกยากจนฉันเข้าใจ ศาสตราวุธขั้นสูงสองชิ้น ยาวิเศษที่แผ่คลื่นพลังของขั้นสี่หนึ่งเม็ด ไม่มีแล้ว อันหลินตะลึงงัน เขากำแหวนมิติในมืออย่างเหม่อลอยเข้าสู่ภวังค์ความคิด นี่เป็นแหวนมิติประจำกายของเจ้าแห่งผีดูดเลือดผู้ยิ่งใหญ่งั้นเหรอ ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม เขาที่เจ็บใจหยิบแหวนมิติอีกวงขึ้นมา ภายในพื้นที่ขนาดหนึ่งจังมีหินวิญญาณหนึ่งพันก้อน กับชุดคลุมสีแดงสุดเท่หนึ่งตัว หมดแล้ว ปาทิ้งด้วยความโมโห ฉันจะเอาแหวนมิติไปทำไมกัน อันหลินโกรธจนควันออกหู ให้ตายเถอะ พวกเจ้าเป็นเจ้าแห่งผีดูดเลือดนะ มีแค่ของกระจอกงอกง่อยงั้นเหรอ เขาเปิดแหวนมิติวงที่สามด้วยความหวังอันเปี่ยม เอ๊ะ แหวนมิติวงนี้มีหินวิญญาณนับหมื่นก้อน มิหนำซ้ำ หินวิญญาณอัดแน่นเต็มพื้นที่แล้ว ฉะนั้นไม่มีทางเก็บของอย่างอื่นได้อีก อันหลินแหงนหน้ามองฟ้า ถอนหายใจยาวพรืด เอาของภายในแหวนมิติทั้งสามวงออกมาอย่างเศร้าใจ จากนั้นเก็บเข้าไปในแหวนมิติของตัวเอง บางทีสำหรับนักพรตระดับแปลงจิตในแดนมนุษย์ หินวิญญาณหนึ่งก้อนคงมีมูลค่ามหาศาลแล้ว แต่อันหลินกลับไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ กลับกันเขารู้สึกผิดหวังมากด้วยซ้ำ ส่วนแหวนมิติว่างเปล่าทั้งสามวงนี้ ยกให้พ่อเถียนหลิงหลิงกับตงฟางเสียก็แล้วกัน คิดว่าหากพวกเขาได้แหวนมิติไปคงจะดีใจมากแน่ๆ เขาเบนสายตาไปที่แหวนมิติสีดำสนิทวงสุดท้าย แหวนมิติของนายหญิงอั้นเย่สิบสองราชา แห่งเผ่าพันธุ์ปีกทมิฬ เขาปล่อยกระแสจิตเริ่มสำรวจภายในแหวนมิติ พื้นที่หนึ่งร้อยจัง อันหลินยิ้ม แค่พื้นที่หนึ่งร้อยจังนี้ก็บ่งบอกได้แล้วว่าแหวนมิติเป็นแหวนมิติชั้นสูง มีมูลค่ากว่าสามแสนหินวิญญาณ ภายในแหวนมิติ หินวิญญาณร่วมร้อยก้อนกำลังส่องแสงสีขาว อืม หินวิญญาณน้อยไปหน่อย ช้าก่อนทำไมเป็นแสงสีขาวล่ะ อันหลินพยายามเพ่งจิตมอง เพียงครู่เดียว เขาก็ยิ้มจนปากแทบฉีก พับผ่าสิ มันคือหินปราณ ในหินวิญญาณทั่วไปจะมีพลังปราณสุญญากาศที่เข้มข้นมาก แต่หินปราณนั้นกลับเป็นพลังปราณของเหลวที่หนาแน่นถึงขั้นมองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ อัตราส่วนเทียบมูลค่าของทั้งสองคือหนึ่งต่อหนึ่งหมื่น หากนักพรตทั่วไปดูดซึมพลังปราณภายในหินปราณร่างกายจะระเบิด จำต้องบรรลุระดับหวนสู่ความว่างเปล่าเท่านั้น จึงจะดูดซึมพลังปราณระดับนี้ได้อย่างปลอดภัย หินปราณนับร้อยก้อน เท่ากับว่าตอนนี้เขามีหินวิญญาณร่วมล้านก้อนแล้ว คุณพระ อันหลินรู้สึกละลานตา เขาถูกความสุขที่ถาโถมเข้ามากะทันหันกระแทกจนไม่มีสติแล้ว จากนั้นเขาก็ตรวจสอบสิ่งของภายในแหวนมิติต่อ แม้จะมีไม่มากแต่ล้วนเป็นของเลิศล้ำทั้งนั้น เมื่อเทียบแหวนมิติวงนี้แล้วแหวนมิติของเจ้าแห่งผีดูดเลือดก็คือคนบ้านนอกไม่ทันสมัย ยาวิญญาณมังกร ยาเซียนขั้นเจ็ด ยาเม็ดนี้เป็นสีขาวผุดผ่อง และมีเสียงมังกรคำรามดังวนเวียน มีสรรพคุณช่วยเพิ่มพลังจิตให้กับผู้รับประทาน นักพรตระดับแปลงจิตขึ้นไปเท่านั้นที่ใช้ได้ ถาดเจ็ดดาวสวรรค์ล่ม ระดับและอานุภาพไม่ทราบแน่ชัด แม้แต่พลังยาทิพย์ก็ประเมินไม่ออก รู้เพียงชื่อเท่านั้น ตะปูข้ามมิติ ศาสตราวุธทลายมิติหรือค่ายกล ตามที่เซียนพสุธาเย่อิงกล่าวมันคืออาวุธเซียน กระบี่พิชิตมาร อาวุธเซียนชั้นยอด เสียดายที่จิตวิญญาณแห่งกระบี่จักรพรรดิปีศาจถูกอันหลินลบล้างไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงวัสดุของอาวุธเซียน ไม่มีวิญญาณถือเป็นอาวุธกึ่งเซียน อืม มีเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่ง ป้ายสินค้ายังไม่ดึงออกด้วยซ้ำ อาวุธวิเศษขั้นสูงที่เสินกู่เจาทำด้วยตัวเองเป็นเสื้อผ้าป้องกันตัว อาวุธวิเศษป้องกันตัวเชียวนะ เมื่อมีมันแล้วต่อไปหากต่อกรกับศัตรู ระดับความปลอดภัยจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย แต่น่าเสียดาย มันเป็นชุดของผู้หญิง ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด มอบชุดและอำลา ที่จริงแล้วการเห็นชุดงดงามวิจิตรในแหวนมิติ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ นายหญิงอ้านเย่เป็นผู้หญิง มีชุดกระโปรงเป็นศาสตราวุธชั้นสูงเป็นเรื่องธรรมดายิ่ง ที่น่าเสียดายคือนางไม่มีโอกาสได้สวมใส่แม้แต่ครั้งเดียว ก็ตกอยู่ในมือของอันหลินซะแล้ว ดูสิป้ายสินค้ายังอยู่ด้วยซ้ำ ในเมื่อเขาใส่ไม่ได้ก็ยกให้สาวๆก็แล้วกัน แต่จะยกให้ใครล่ะ อันหลินเริ่มลำบากใจแล้ว อันที่จริงในใจเขามีสองตัวเลือก หนึ่งคือซีเซียวหลาน สองคือเซียนพสุธาเย่อิง ซีเซียวหลานดีกับเขามากช่วยเหลือเขาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แม้สาเหตุจะเป็นเพราะสนิทกันก็ตาม แต่เขาควรจะตอบแทนบ้างไม่ใช่หรอ ทว่าฉากที่เห็นเซียนพสุธาเย่อิงรับกระบี่แทนอันหลิน กลับทำให้อันหลินอยากจะมอบชุดนี้ให้กับนาง เขามีความคิดบางอย่างตลอดเวลา บางทีเมื่ออาจารย์เย่อิงมีชุดนี้แล้ว ฉากอันน่ากลัวเช่นนั้นคงไม่มีวันเกิดขึ้นแล้ว เขาตรึกตรองอยู่นานก็คิดไม่ออกว่าควรมอบให้ใคร สุดท้าย อืม เขาคิดว่าควรยกให้อาจารย์ที่เคารพรัก เมื่อเขานำชุดไปให้เซียนพสุธาเย่อิง เซียนพสุธาเย่อิงซาบซึ้งใจยิ่งนัก จากนั้นก็ปฏิเสธ อันหลิน ระหว่างที่ข้าอยู่ในหน้าที่ข้าไม่เคยรับของขวัญจากลูกศิษย์เลย แม้จะเป็นเจ้าข้าก็จะไม่ยอมแหกกฎ อันหลินนำชุดกลับมาอย่างห่อเหี่ยว จากนั้นก็ไปหาซีเสี่ยวหลาน เมื่อซีเสี่ยวหลานเห็นชุดกระโปรงที่งามวิจิตรก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อนางพบว่าเป็นอาวุธวิเศษป้องกันตัวชั้นสูง ให้ตายอย่างไรก็ยอมรับไว้ ก็ไม่ยอมรับไว้ เหตุผลเป็นเพราะชุดนี้เลอค่าเกินไป อาวุธวิเศษชั้นสูงคืออะไร นั่นมันอาวุธที่เป็นรองเพียงอาวุธเซียนเท่านั้น อาวุธวิเศษชั้นสูงประเภทโจมตีก็ล้ำค่ามากแล้ว อาวุธวิเศษป้องกันชั้นสูงนั้นเป็นสิ่งที่หายากยิ่งนัก ต่อให้เป็นเจ้าสำนักของสำนักขนาดใหญ่ ก็ใช่ว่าจะมีอาวุธวิเศษชั้นสูงประเภทป้องกันตัว อันหลินกลับจะยกอาวุธชั้นสูงชิ้นนี้ให้ง่ายๆ ซีเสี่ยวหลานไม่มีหน้ารับไว้ นางรู้สึกละอายใจ อันหลินเดินออกจากห้องของซีเสี่ยวหลานอย่างกลัดกลุ้ม คิดในใจว่าจะมอบชุดนี้ให้ใครสักคนมันยากขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าไม่มีใครต้องการจะทำอย่างไร จะทิ้งขว้างไม่ได้หรอกมั้ง อืม ลองถามดูดีกว่าว่าพี่เฉิงอยากได้หรือเปล่า เซียนหยวนเฉิงมองชุดกระโปรงที่อันหลินส่งมาด้วยใบหน้าเอือมระอา สหายอันหลิน เจ้าโปรดนึกถึงใจข้าด้วยเถิด อ่า ไม่สิ โปรดอย่าเอาข้าไปอยู่ในประเภทเดียวกับเจ้า ข้าไม่ได้ชอบแต่งหญิง อันหลินถูกเซียนหยวนเฉิงตะเพิดออกจากห้องเพราะเหตุนี้ เขาถือชุดกระโปรงเนื้อผ้าเบาสบาย เนื้อสัมผัสดีมาก ไม่แน่ว่าหากสวมแล้วอาจจะสบายมากก็ได้ ให้ตายสิ เขาคิดอะไรอยู่ ไม่ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องยกให้คนอื่นเก็บไว้ที่เขาต้องเกิดเรื่องแน่ อันหลินเดินไปที่ห้องของซีเสี่ยวหลานอีกครั้ง ซีเสี่ยวหลานนั่งพิงพนักผมยาวดำขลับปล่อยสบาย กำลังกำมือถือช็อปเถาเป่าอยู่ เอ๊ะ เจ้ามาทำไมอีก นางเห็นอันหลินหิ้วชุดกลับมาอีกแล้ว จึงอดถามอย่างแปลกใจไม่ได้ เสี่ยวหลาน เจ้าต้องรับชุดนี้ไว้ อันหลินยื่นชุดกระโปรงไปตรงหน้าซีเสี่ยวหลาน ชุดนี้เหมาะกับเจ้ามาก หากเจ้าสวมมันต้องเป็นหนังนางฟ้าที่หลุดออกมาจากภาพวาดแน่นอน ไม่เชื่อเจ้าก็ลองดูสิ เก็บไว้ในแหวนมิติมันจะกัดเจ้าหรือไง ซีเสี่ยวหลานกรอกตาใส่อันหลิน ระอาใจกับการอยากมอบชุดให้คนอื่นอย่างไม่ลดละของอันหลินเหลือเกิน ไม่กัดข้าแต่จะกัดกินจิตใจข้า อันหลินพูดตามความจริง เมื่อเห็นท่าทางจริงจังของชายคนตรงหน้า สุดท้ายซีเสี่ยวหลานก็ใจอ่อนโบกมือไปมา อ่ะ เอาเถอะ เอาเถอะ เชื่อเขาเลย ข้ารับไว้พอใจหรือยัง แต่ชุดนี้ถือเสียว่าข้าซื้อของเจ้า ปกติแล้วอาวุธวิเศษขั้นสูงประเภทป้องกันตัวมีราคาราวๆสี่แสนหินวิญญาณ เราสองคนเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวข้าจะคืนให้เจ้าสามแสนหินวิญญาณเช่นนี้พอใจหรือยัง สีเสี่ยวหลานรู้ว่าหากนางบอกว่าสี่แสนหินวิญญาณอันหลินต้องไม่รับแน่ จึงลดราคาลงเล็กน้อย ไม่ เราเป็นเพื่อนสนิทกัน ราคามิตรภาพสุดๆหนึ่งแสนหินวิญญาณ อันหลินก็พูดด้วยใบหน้าที่เด็ดเดี่ยวเช่นกัน เพื่อนสนิทด้วยงั้นเหรอ สีเสี่ยวหลานหน้าแดงด้วยก็ ก็ได้ก็ได้ แต่ตอนนี้ในแหวนมิติของข้าไม่ได้มีหินวิญญาณมากขนาดนั้น ไว้กลับสำนักแล้วข้าค่อยคืนเจ้า ฮ่าฮ่า เรื่องเงินไม่ต้องรีบหรอก ตอนนี้ข้าเป็นเศรษฐีแล้ว อันหลินยื่นเสื้อผ้าให้สีเสี่ยวหลานอย่างร่าเริง ยกภูเขาออกจากอกแล้วรู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลย ได้เสื้อผ้าชุดใหม่มาย่อมต้องลองสวมเป็นธรรมดา เมื่อสีเสี่ยวหลานสวมชุดกระโปรงปรากฏตัวต่อหน้าอันหลินอีกครั้ง เขาก็ต้องตกตะลึงเป็นครั้งที่สอง ดวงตาของนางใสแจ๋วดุจสายน้ำยามฤดูใบไม้ร่วง ริมฝีปากแดงเป็นธรรมชาติ ขนคิ้วดกดำโดยไม่ต้องเขียน เมื่อชุดสีเขียวอ่อนอยู่บนตัวนางก็ดูงามสง่าเกินเอื้อม ให้อารมณ์ดุจภาพวาด อันหลินชูนิ้วโป้งให้ ยอดไปเลยพี่สาวคนสวย ถ่ายรูปกันหน่อยไหม ซีเซียวหลานยิ้ม ดังภาพวาดอันงามวิจิตร จากนั้นก็พูดด้วยเสียงออดอ้อนเล็กน้อยว่า ได้เลย แต่ว่ารูปละหนึ่งแสนหินวิญญาณนะ ไม่มีปัญหา สองวันต่อมา ณ อารามเมฆขาว ได้เวลากลับสวงสวรรค์แล้ว พวกอันหลินมาถึงอารามแห่งนี้อีกครั้ง อันหมิงชวน เทียนหลิงหลิง หวงซานซาน ตงฟางเสีย ผู้พิทักษ์โลกและพวกเซียนกระบี่ชิงเหอต่างก็มาส่ง อันหลินยกแหวนมิติสามวงให้พ่อของเขา เทียนหลิงหลิงกับตงฟางเสีย ภายในแหวนมิติที่มอบให้พ่อ มียาที่เขาคิดว่ามีประโยชน์ใส่ไว้ไม่น้อยเลย รวมถึงยันต์คุ้มภัยบางส่วนด้วย หลินจือตั้งใจบำเพ็ญเพียร พบเจออะไรก็อย่าออกหน้า จำไว้ ชีวิตต่างหากที่สำคัญที่สุด อันหมิงชวนพูดอย่างใจเย็นอยู่ข้างๆ รู้แล้วครับ พ่อเองก็ต้องตั้งใจบำเพ็ญเพียรนะ อันหลินรู้สึกว่าคำพูดพวกนี้มันตลก ก็อดขำไม่ได้ เมื่อเห็นลูกชายของตัวเองยังคงมีท่าทีเหลาะแหละเช่นเคย อันหมิงชวนก็ถลึงตาใส่อันหลินอย่างอดไม่ได้ เทียนหลิงหลิงกลับซาบซึ้งใจจนร้องไห้อยู่อีกมุม เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับของขวัญที่เลอค่าเช่นนี้ อือ นักพรตจอมปลอม นายต้องกลับมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะ เมื่อเห็นหญิงสาวที่น้ำตาไหลพราก อันหลินก็อดลูบผมสั้นสีน้ำตาลอันนุ่มสลวยของเธอไม่ได้ พูดอย่างร่าเริงว่า โลลิน้อย เธออายุครบสิบแปดแล้วจริงๆเหรอ ทำไมขี้แยขนาดนี้ นายน่ะสิ นายน่ะสิ โลลิ หน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู ขี้แยแล้วผิดหรือไง ถ้าว่าฉันเป็นโลลิอีก ฉันจะส่งรูปที่นายแต่งหญิงเข้ากลุ่มเลยคอยดู เมื่อเถียนหลิงหลิงได้ยินคำว่าโลลิน้อยก็มีน้ำโหขึ้นทันที โต้เถียงทันควัน อันหลิงได้ฟังก็กระตุกยิ้ม ตอนแรกคิดว่าเถียนหลิงหลิงน่ารักขึ้นมาแล้ว เมื่อคิดดูดูแล้ว อืม ยังคงเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ดี ตงฟางเสี่ยวป้องปากขำอยู่ข้างๆ หลิงหลิงรูปถ่ายใบนั้นเธอส่งเข้ากลุ่มไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ได้โลลิน้อยที่น่ารักคนนี้เป็นลูกบ้านใคร ถ้าไม่มีคนมารับ เขาจะบีบคอแล้วนะ ไม่นานค่ายกลเคลื่อนย้ายของอารามเมฆขาวก็เริ่มส่องแสงเจิดจ้า พวกอันหลินยืนอยู่ในค่ายกลโบกมืออำลาผู้คนบนโลก สุดท้ายร่างของพวกเขาก็หายลับไปท่ามกลางเมฆแสงสีขาว